สวัสดีครับพบกับผมนัทพงศ์บันทองครับเกษตรพิชักโลกตอนนี้อยู่ในไร่ข้าวโพดครับเขียวๆสวยๆงามต้นสูงใบใหญ่ขนาดนี้ต้องมาคุยกับเจ้าของแปลงหน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะแนะนําตัวเองหน่อยครับชุติการตัวเจริญค่ะเกษตรกรพื้นที่อําเภอวัฒนานครจังหวัดสแก้วตําบุท่าเกวียนค่ะอ่าตอนนี้เราอยู่ในเขตตําบลท่าเกวียนนะครับขับรถมานี่ก็เห็นแปลงข้าวโพดเยอะเหมือนกันนะค่ะ แต่ที่แน่เป็นแฟนมาแท้ใช้มาสองรุ่นแล้วใช่่คะรุ่นที่แล้วเป็นไงครับโอเคเยคาะผลผลิตดีใช้ได้แล้วรุ่นนี้เข้าโพดอาหารสัตว์เนาะใช่ค่ะที่เราเห็นอยู่เนี่ยกี่ไร่ครับแปลงนี้สี่สิบห้าไร่คะสี่สิบห้าไร่นะครับสี่สิบห้าไร่แล้วก็ฉีดพ่นฟ t ทีไปสี่ครั้งสี่ครั้งแล้วค่ะปุ๋ยเปยเคมีอะไรได้ลดไหมลดเกือบครึ่ง อต้นทุนก็ลดเนาะใช่นะครับต้นทุนลดอ่ะได้แล้วเรื่องของต้นทุนแต่ที่แน่ความสมบูรณ์ของต้นมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงต้นมันรากอากาศอะคะ่ะถ้าเป็นข้าวโพดอาหารสัตว์นะคะเน้นตรงที่รากอากาศอะคะ่ะเพราะมันจะช่วยค้ำยันตอนเวลา,ถ,า<อ>ถ้าเกิดว่าฝนตกอย่างเงี้ยค่ะครับไหนชี้ชี้ดูหน่อยชีดยช้ดูแน่มันเป็นยังไงถ้าเกิดว่าฝนตกเนี่ยมันมีสามชั้นสองสามชั้นนะคะครับแล้วเวลาฝนตกมามันจะช่วยค้ำยันไม่ให้ต้นหล่นแล้วก็ช่วย อาครับนี่คือระบบลากสุดยอดเลยแล้วต้นปวกไหมปววนต้นปวกใหญ่อืนะครับใบก็โอ้โหเขียวงามมากเลยเหมือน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 ข้าวโพดไม่ได้เจอแรงเลยเนาะเจอสองรอบค่ะเจอสองรอบฝนขาดเหรอใช่ค่ะฝนทิ้ช่วงอ๋อเพิ่งมาได้ช่วงนี้หรือไงพิ่งมาได้ฝนเร่งๆช่วงหลังๆนี่ค่ะอ๋อฝนทิ้งช่วงรอบละสิบกว่าวัน ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผ่านสมรับคุมแรงมาเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมอ่ะแล้วนอกจากความสมบูรณ์ของระบบร<ม>ากต้นใบเขียวฝากเป็นไงฝากเสมอค่ะอย่างต้นหนึ่งเราจะได้สองฝกักอ๋ออย่างนี้เลยเนาะอะ เพราะว่าต้นมันสมบูรณ์ฝักมันก็จะค่อนข้างจะเสมอกันฝักแรกกับฝักสองอืมก็คือไม่ใช่ว่าฝักฝักหเด่นฝัก2ด้อยอย่างเงี้ยเนาะใช่อันนี้ก็คือดูดูรู้เลยว่ามันมาแบบเต็มเต็มสฝักใช่แล้วผลผลิตเราก็จะได้เพิ่มเปเท่าอ,อืมโอเคเอาใจช่วยขอยได้นะครับค่ะอ่าสรุปต้นทุนลดไหมลดค่ะความปลอดภัยเป็นไงบ้าง สำหรับคนฉีดปลอดภย100ัยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะอ่ใครฉีดใครฉีดแฟนฉีดอ่า <laughs> เราก็ห่วงแฟนของเราด้วยเนาะค่ะคือจะได้ใช้ที่มันอ่าก็เรียกไม่เป็นพิษนะครับ<ะ>ไม่เป็นเคมีด้วยนะครับปุ๋ยเคมีอะไรเราก็ลดลงไปะนะครับต้นทุนลดนะครับแล้วก็ผลลัพธ์อย่างที่เห็นครับท่านผู้ชมได้รับผลลัพธ์อย่างสุดยอดมากๆนะครับชัดเจนมากๆสําหรับแปลงข้าวโพดอาหารสัตว์ของพี่ชุติการของเราเดี๋ยวจะมาติดตามดูว่านะครับ ส่งข้อมูลแล้วดูหน่อยว่าผลลัพธ์ได้เท่าไหร่แปลงนี้ได้ค่ะอ่านะครับขอบคุณมากเลยสําหรับแปลงข้าโพดของพี่ชุติการสวัสดีครับ